สบายดีพี่น้องสบายดีทุกท่านเด้อ เมื่อนี่ดีเจ สุปราณีค่ะดีเจสุปราณีจ้า เล่นน้ำพี่น้องวันนี้เล่นน้ำอยู่เพื่อนกับ ลูกๆคุณพ่อคุณแม่ อะ กระเป๋าแม่สิเปียกลูกอย่าเผา แม่ไทยคีบก้อนทดประสันผู้เออ เทพไทยม่วนเป็นม่วนพี่น้องเอ้ยผู้ โอ้ เขาม่วนเป็นม่วนพี่น้องเอ้ย
You are listening to D J Win Party.
เอาเงินมาให้เด็กๆนะ
ดีเจปาร์ตี้ว่าสัน
เงินให้ลูกไปเอาเบียร์นะ
คลิปไปคลิป
เออมาจากไหน
เออน้าอีมะนาวมาอยู่ แม่มันค่าสีเขาเซยมะนาวก็ได้
เต้นตะวันเต้น
ฮะ เทศไทยเทศไทยสบายดีปะลุงก็ลูก วันหยังก็ลูกมื่อนี้วันหยัง สงกรานต์ เออ เจ้าเฮ็ดหยังเดียวนี่นะ เล่นสงกรานต์ เล่นอยู่ไส
อยู่กัน มันจะไทย
เล่นเทพไทย
เป็นหยังเลยลูก
อีได้ปีบัดเป็นหยังบาดนี่ กำลังพี่น้องเอ้ยเบียร์กำลังเกิดขึ้น เสือหัวขาดกำลังขึ้นรังที่สอง ฟ้าใจ สวยมาก นางปีต้องใส่หนาวแหงหนาวแหง กับป้าสันเพ่นโอ้ยสะอ่อนเด้ทดินทดันบ่ไปก้นบ่ โอ้ย
บ่มีบักทุดินเบิดแล้ว
แม่น่ะเขาแหบ ไปดิป้าลุง ป้าลุง เอา ใส่หัว อยู่บ้านพี่น้องอยู่บ้านผมนี่สามมื้อ มาแรกจะไปต่อที่เซบังเหียงจ้าพี่น้องค่ะ ตอนกลางวัน ว่าจะพักผ่อนมาเพื่อลูกสาวกิน จะได้เขาก็ไปรีนอนละ เป็นยังก็นั่งปีน่ะหนาว
หนาวแล้วหายบ่
หนาวแห้งบ่ ลิ้นตั้งแต่เช้า มันเปียกได้เช้าโพดเพื่อหมู่มาจะให้โฮดรถเจ้าของรถหนาวก่อนเลย เพื่อรถหมู่กายรถเจ้าของรถย่าละบาดนี้ โหบ้านจะวันกะ
เอาขึ้นมาเลยลูกน้ำนะ
คนน้อยน่ะก็หนาวมันเลยกว่า
จะให้บอก เอาเด้อช่วยรถเด้อ
ไม่เลยสู้ไม่ละ โฮดโฮดโฮด
โอ้โห
โอ้เสื้อก็ใส่เสื้อเฮาก็ได้
หนูเป็นยัง ได้หูชื่อบ่หนูบ่
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
สวัสดีจ้าป้าลุงสวัสดีปีใหม่เด้อ
งานสบายดีปีใหม่พี่น้อง ป้าติโท อยู่เฮือนคุณแม่จ้าพี่น้อง
เสื้อขาวตัวนี้น่ะ ไปงานนี่ไม่นุ่งรถ
เออผู้นี้เราจะพาลงวัดเลย ฮะ อีหยังก่อนแม่
เสียดายบ่แค่เฮายังว่า เฮานั่นอยู่ใกล้อีนางน่ะเสื้อเต็มอยู่หมู่น่ะบ่มีปัญญานะหมู่บ่บ่บ่ได้ทอนสีแดงน่ะ โอ้ยเสื้อแดงได้อยู่
จะหน่อยจะพามาหาเล็กลงวัดพี่น้องเอ้ย กินอยู่เฮือนแล้วจะหน่อยก็ลง ไปหาโฮดสงพายอยู่วัดบัดนี้ก็ได้ พาพี่น้องเลาะเลาะ ปลาพ่อเพิ่น
จะออกไปที่ไหนให้มันลบ สวัสดีครับพวกผมกลับมาแล้วจากทีมงาน
เฮ้ยแม่แม่แม่ บักเทาลงแม่ <laughs> ให้คลิปมันมาแล้วก่อน อ้า เด็กๆเต็มเลยพี่น้องจ้า ม่วนมั่นขนาดเลย เฮ็ดเฮ็ดทำตัว ตะวัน ย่าอะไรลูกหนาวแห้ง ตะวันหนาวพี่น้อง แล้วก็ทำน้ำหอม ทำน้ำหอมลงไปส่งพระที่วัดจ้า เต็มรถพี่น้องเอากระเป๋าใครได้พ่อ เตรียมพร้อมพี่น้องจ้า เอานะแม่โอนะ โอเด้ ขึ้นมาขึ้นมาน้ำกันพี่มา ไปน้ำกันลูกไปน้ำกัน ไปขึ้นรถขึ้นรถใช้โอเขานะเอาหน่อยไหม
เอาไปแล้วก็
เอาละปืนปีนเอาหน่อยไหม
จะสิไป
เออแล้วยังจะขึ้นมาก็ขึ้นมาน้ำเอื้อยอีก เออลินหันแล้วแล้วก็ขึ้นมา ไปพี่น้องบ้านนี้ ทั้งทั้งหลังพี่น้อง ทั้งหลังก็เต็มนะคะแม่เทิน
ปล่อยเด้อเด็กๆลงไปเลยเด้อ
แม่เทินว่ากูยัง
เป็นยังเนาะ
ไป
ไปแบบนี้
ไปบ่ไปเออไป
ไปโอเคอีฟ้าวะ
เพื่อนกันมันเต็มนั่นนี่นะสู
มื้ออื่นกะไปบ้านพ้นทัน ดีนะเขายังบอกไปงานกลางเว้น เขาให้เขาไปได้กลางเว้นนะ
ตะวันว่าหยังก็
กลางเว้นก็ให้ไปเขาหากบ่ไปเขาหิวเข่าวได้บัดหมู่บ่สิไปบัดหิวเข่าวพะโยชน์เลย
แล้วเขาย่อมาเขาบอกกินกูยังกินในเตียงนะ
เขาย่อมาให้กินบ่กินยังว่าโพดโพ
หมู่เฮ็ดให้
กูว่ากูยันเมากูว่ากินก่อน
บ่ค่อยกินกิน
ป้าได้ขี่รถแล้ว
กินเบียร์แล้วก็เลย
ปานนั้นบาละผู้ลังคนว่าบ่ให้ป้าขี่ป้าให้เขาใน
ไอ้
ขึ้นมายังฮือๆอยู่นะให้ป้าขี่นั่นเลย
ฮือฮือ
ยังหืออีกนะ
ป้าว่าให้ขี่น้ำแน่ฮือฮือ
ป้าขี่แล้วในรถน่ะ
บ่ให้ขี่น้ำรถโจ้นะเพิ่นว่า
หือเลยในหนังไปเอง
ขี่แล้ว
อืม
เออน่ะขี่แล้ว
ขี่เลยเด้
เออ
ขี่เอง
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 ยายเพชรก็คือจะเอาเมื่อบ้าน
บ่ได้ไอ้ขืนขี่เอง
เนาะยายเพชรก็
โอ้คักพี่น้องเอ้ยมวนเป็นมวนทั้งหลังน่ะก็ตึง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 อยู่สิพาลงวัดสงพระ สงพระอยู่วัดแล้วแล้วก็สิไป เอาเบียร์ไปล้างหัวรถอยู่ส่งอัน คุ้มมันเฮือนทั้งน้องทรายพี่น้องเฮือนน้องไผ่
บ้าไว้ไรหมองเนาะจ้ะ
บ้าไว้ไล่หมองโพด ไม่คงก็จะว่าเมื่อน่ะซื้อเบียร์ให้กินแน่อย่าฟ้าวเขาได้รถวิโก้ก็น้องสิลงมาเลี้ยงดอกว่าซั่น ก็เลยได้รถแล้วจึงจะขับลงไปให้เบิ่ง แกสิไปเลี้ยงเบียร์อยู่ผู้ที่ผูกแขนไม่ใหญ่เลยแจนะ ถือโอกาสเวลานี้นะ พร้อมกันเลยปีใหม่สงกรานต์ ทักทายสบายดีพี่น้องเบิร์สุขุสุคนพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกท่านฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศ อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อเบิร์สุขุสุคนเด้อสวัสดีปีใหม่ร่ำรวยกันเบิร์สุขุสุคน
เอาลงไปแล้วมีเฮาก็โหดโลดได้เนาะ
ลงไปแล้วโฮดแล้วเด้อแม่บ่ได้สอได้โฮดพระนะลงไปก็โฮดแล้วแหละ
เออไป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 โฮดแม่นบ่
ได้ใส่เบิ่งบรรยากาศรวมๆแล้วพี่น้องเด้อไปฮอดวัดแล้วแล้วก็สิไป คุ้มแจนั่นอีกเบิ่งยานี่กินอยู่เฮือนไม่ใหญ่ ลงไปเบิ่งอยู่วัดนำกันเลย
มาป้อนนี่ลูก มาห้ามโหดแล้ว
โฮดยัง
เออป้อนลงฮะ
อาลีป้าก็ลูกอ่ะ
เออเอาทางเอาทางนี้มาลงลง
แม่แก้วเอ้ย
กินแห่กินแห่ เมียวเมียว
ไปไปลงแล้วไป
เออขอโฮดบอลเจ้าโฮดเท่าไหร่ห้าบ่โฮดผีบ่โฮด
เด้อพี่น้ำแม่เจ้าพี่ลูก
อ่ะอ่ะอ่ะ
น้ำแม่เจ้าพี่
อ่ะจอกเดียวไหนถึงเด้อลูกเด้อถึงเบิด
อธิษฐานเด้อ
ถึงบ่บานเนี่ยสู้บานอาสาดเข้าไปลูกเอามันต้องใส่ขวดแบบนี้นะ
สาดเข้าไปก็ได้บ่ อ่ะหนึ่ง สาดเข้าไปเออพอ
เอออ้าวบานอยู่ดีมีแห้ง
ไป พ่อปะนี่
อ่า
เอาลูกล่ะ พ่อ พักก่อน
ถือตัวเดียว
โอ้ยองค์เดียวก็ว่าแน่
ถือแต่องค์เดียว อ่าถือองค์เดียวก็องค์เดียว
พอลูกพอ
แม่น้ำมัน
ฮะ
องค์ใหญ่ๆทั้งเทิงเด้อสบาย
องค์เดียวก็ได้แหละองค์เดียวก็ได้สิเอายัง เอาคงไผคงมันเห็นเดียวของเจ้า
จอกได้หำเออ
อย่าหดเบิดเด้อเพื่อพระใหญ่ อ่าฮะ ขึ้นมานำยัง บ่แม่มึงนาที ขึ้นมายัง หุยไปเพียงแกเขาสิไปกินกันอยู่หัน องค์ใหญ่อยู่เทิงได้แม่ หดได้เบิดอะไรปะ
ก็ค่อยหดเอาบ่หดเปียก
ค่อยหด
เออค่อยหดเอาลูกบ่หดลาย
หดหน่อยๆ
หดแต่นี่แหละพระเทิงบ่ได้หด หดแต่พระนี่ได้ได้สิบ่แม่ บ่ได้ได้แม่
มาพอสิไปหดกับเศษไฟ
ผู้หญิงเพิ่นจะขึ้นไป เพิ่นบ่ได้เอาลงให้ หดน้อยหนึงพระ ย่วงโลบ่ตกดอกป้าจับอยู่ย่วงลงเออหั่นน่ะ มึงก็กล้าหาญแน่มีแต่สิคานกับคาน
ยานบ่
ย่านแต่ตกตกหมอว่ะไปบัดนี้แล่น บ่ฮดก็ได้แม่นมเออ
โอ้ฉีดใส่น้อยหนึ่ง
เออแต่ละเจ้าแนวสีด แม่บ่แล้วแน่แม่
ล้างถ้วยพระ
ล้างขี้ฟ้าออกแต่หนาแน่
ล้างขี้พาออกจากนา
โพดโพ ขี้ฟ้าอีต้องผ้ามาอยู่ในหนาเบิด
งามคือผ้า
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มือบายน้ำหอม สิได้คัดออกแล้วมาแรงมาไปงานพี่น้อง คนเตี้ยบ่ โพดสงพระค่ะพี่น้องจ้า อยู่วัดสะบัดเย็นแต่เนาะ
เย็นอันนี้ได้
จ้ะ เอาเด้เฮายังบ่ได้โฮส
เอาละ โอ้ยแม่โตข้าไปเอาหมดกินนะ จับให้เอื้อยให้เอื้อยจับให้เอื้อยเอื้อยตักน้ำนะ หดนะ เห็นหมูลงมาแม่ก็ข้าไปเอาหมดกินนะ
เพื่อนนี่มันเริ่ม พอคนเด้อ พอเลยลูกพอเลย เอาไปหมดละพ่อ
ซิด ซิดขึ้น โฮสเบิดหั่นแหละ
ไปเสร็จพี่น้อง เออ ไปไปโหดใส่โหดผู้เฒ่าโหดจะพ่อบ่อีกโลดเด้อลูกเด้อ ฮะ น่าสิมีอยู่ในครัวแหล้วไปโหดผู้เฒ่าโหดน้องน้าพ่อบ่ พ่อ อืม อืม มีรถเพิ่นก็สิมาพวกที่เพิ่น เลาะโหดเก้าวัดเพิ่นก็สิมาครบวัด ตามใกล้ๆกันเพิ่นก็สิมาเบิด อืม เออ อืม <laughs>
โอ้ยชีวิตผู้บ่าวอยู่ได้เนี่ยนะ เป็นผู้บ่าวอยู่กำลังเลิกไป ผู้บ่าวสองคน
โตหำหน่อยอยู่ดีมีแฮงเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งไปหัว
เออ
ลงมาเบิดมัน